สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนออนไลน์กับวิชาภาษาไทย ครูแสงตะวันศักดิ์กุนะคะ หรือว่าคุณครูเปิ้ลนั่นเองนะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปสรุปความรู้เกี่ยวกับนิทานที่เราเรียนผ่านไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ก็คือนิทานอีสปเรื่อง ใครจำได้กระต่ายแหย่เสือนั่นเองนะคะ อาจจะนานหน่อยเนาะอาจจะเรียนหลายชั่วโมงหน่อย เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าต้องให้เด็กๆฝึกตอบคำถามนะคะมันอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ในชั่วโมงคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าคุณครูรวมเขาเรียกว่ารวมงานกันมากนะคะ มันก็จะเกิดภาระงานที่เด็กๆอาจจะทำไม่ทันนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยจะพานักเรียนไปสรุปแผนภาพโครงเรื่องนะคะ นิทานอีสปกระต่ายแหย่เสือนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ใช้หนังสือเรียนประกอบเช่นเดิมนะคะ วรรณกรรมและวรรณคดีไทยนะคะ ทีนี้นะคะศึกษาเพิ่มเติมใน หนังสือหน้าที่ 23 กับถึง 32 นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปความรู้กัน คุณครูนะคะจะให้เด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนที่เกี่ยวข้องกับกระต่าย เพราะอะไรคะ เพราะมันคือนิทานอีสปนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันคือนิทานอีสป อีสปก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์กระต่ายนะคะ นักเรียน โอเคนะคะ ไปสำนวนแรกกันนะคะ สำนวนแรกนะคะก็คือยืนกระต่ายสามขาหรือว่ากระต่ายขาเดียวหมายถึงอะไรคะ หมายถึงนะคะการพูดยืนยันคำเดียว โดยที่ไม่เปลี่ยนความคิดเดิม ไม่เปลี่ยนความคิดเดิม มักจะใช้คำว่ากระต่ายขาเดียวหรือยืนกระต่ายสามขานะคะ ต่อไปนะคะ กระต่ายไม้จันนะคะ กระต่ายไม้จันหมายถึง การหวังในสิ่งที่เกินตัวนะคะ มักใช้เปรียบเทียบความรักนะคะ ของผู้ชายกับผู้หญิงนั่นเอง โดยที่ฝ่ายชายเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ต่ำกว่าต่ำต้อยนะคะ ไปกว่า แล้วก็หลงรักผู้หญิงที่มี เขาเรียกว่ามีฐานะสูงส่งกว่านั่นเองนะคะ เด็กๆก็มาจะเคยได้ยินแหละ เขาก็มาจะนำไปแต่งเป็นเพลงกระต่ายไม้จันนะคะ หรือกระนิทานนะคะ กระต่ายไม้จันนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้แล้วแหละว่าความหมายคือการผู้ชายที่หลงรักผู้ชายที่ต่ำต้อยฐานะด้อยกว่าไปหลงรักผู้หญิงที่มีฐานะสูงส่งกว่านะคะ ต่อไปนะคะ กระต่ายตื่นตูมกระต่ายตื่นตูมนะคะเด็กๆก็ผ่านมาแล้วแหละในชั่วโมงที่เราเรียนนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะกระต่ายตื่นตูมมักใช้เปรียบเทียบกับคนที่แสดงอาการตื่นตกใจง่ายนะคะโดยที่ไม่ได้ทันสำรวจให้แน่ใจเสียก่อนแล้วโวยวายตีโพยตีพายนะคะไม่คิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะเรื่องนี้คือเรื่องกระต่ายแย่เสือนะคะกระต่ายแย่เสือหมายถึงนะคะการล้อเล่นกับสิ่งที่เป็นอันตรายเสือเป็นสัตว์อันตรายกินอะไรคะกินทั้งเนื้อคนกินทั้งเนื้อสัตว์เล็กนะคะกินทั้งเนื้อเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะคะ กระต่ายแย่เสือหมายถึงการล้อเล่นกับสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างมากอย่างที่กระต่ายเนี่ยไม่ควรไปแหย่เสือเพราะว่าอาจจะถูกจับกินเป็นอาหารได้นั่นเองนะคะก็เลยเรียกว่ากระต่ายแย่เสือสัตว์เล็กไม่ควรจะไปแหย่สัตว์ใหญ่นะคะเพราะว่าเขามีพละกำลังมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นสำนวนง่ายๆนะคะเป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับคำว่ากระต่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ในการสรุปแผนภาพโครงเรื่องกระต่ายแย่เสือเนี่ยนักเรียนนะคะคุณครูก็ฝากข้อคิดในครั้งที่แล้วไปแล้วครั้งที่แล้วหรือว่าชั่วโมงที่ผ่านมาไปแล้ววันนี้คุณครูก็มาทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราเนี่ยนะคะไม่ควรจะหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องพิจารณาให้ดีก่อนที่จะไปหลงเชื่อใครคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบก่อนนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยตัวเรานะคะจะไม่ไปแกล้งผู้อื่นเพราะจะเป็นการทำเขาเรียกว่าเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วก็นะคะจะเป็นการทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนนั่นเองนะคะเห็นไหมคะไม่ควรหลงเชื่อใครง่ายๆต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนและสิ่งสำคัญการแกล้งผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะคะเพราะการสร้างความเดือดร้อนเพราะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะเด็กๆสามารถนำเนี่ยข้อคิดนี้นะคะ ไปใช้ในการดำรงชีวิตหรือการดำเนินชีวิตนะคะในสังคมนะคะสังคมภายนอกที่เราโตขึ้นเราอาจจะไปเจอนะคะแล้วก็ภายในโรงเรียนที่เราอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆของเรานะคะนักเรียนก็สามารถเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเองนะคะทีนี้ไปดูนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปสรุปแผนภาพโครงเรื่องนิทานอีสปเรื่องกระต่ายแย่เสือนะคะในกระต่ายแย่เสือนี่สิ่งสำคัญเลยหนึ่งนะคะนักเรียนต้องบอกตัวละครสำคัญของเรื่องได้ 2นะคะเด็กๆนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นที่ไหนนั่นเองหรือว่าสถานที่ที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่ใดนะคะในป่าหรือว่าในบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็ตอบได้เนาะเพราะเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะต่อไปนะคะอันที่3นะคะคำถามที่3แผนภาพโครงเรื่องที่เราต้องเขียนคือปัญหาของเรื่องมันเกิดจากอะไรเป็นต้นสายปลายเหตุของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะแล้วนะคะเราก็มาเขียนเมื่อเกิดปัญหาเสร็จนะคะไปลำดับเหตุการณ์สำคัญของเรื่องนะคะเด็กๆก็เขียนมา1 2 3 4 5เหตุการณ์ที่1นะคะกระต่ายนึกสนุกนะคะไปใช้อะไรแย่เสือไปใช้หญ้าแย่จมูกเสือนั่นเองนะคะเพราะว่าเสือกำลังทำไมอยู่นอนหลับอยู่นะคะเด็กๆก็ไล่ไปเห็นเจอจนเจอเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณครูก็ได้กล่าวไปแล้วว่าเด็กๆต้องได้ข้อคิดจากเรื่องนะคะข้อคิดจากเรื่องกระต่ายแย่เสือนะคะคืออะไรนะคะ เขียนได้นะเพราะว่าพูดผ่านแล้วอ่ะพูดให้อีกซ้ำหนึ่งก็ได้นะคะซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้คือไม่ควรหลงเชื่อใครง่ายๆและเราไม่ควรจะไปแกล้งผู้อื่นนั่นเองนะคะนี่ข้อคิดสำคัญเด็กๆสามารถนำสิ่งที่ครูสอนเนี่ยไปเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องได้นะคะถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจอีกย้ำเหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็ไปอ่านในหนังสือนะคะในอ่านหนังสือหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะหลีกไกลคนพาลนิทาน อีสปกระต่ายแย่เสือนั่นเองนะคะโอเคนะคะคุณครูนำเด็กๆสรุปแผนภาพโครงเรื่องไปแล้วนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆนะคะก็สามารถนะคะทำแผนภาพโครงเรื่องได้แล้วเนาะนะคะผ่านมา3เรื่องแล้วเรื่องนี้คือเรื่องที่3แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากนะคะฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ชั่วโมงนี้นะคะเราก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาเจอกับคุณครูใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน